ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แต้วเองนะคะ ตอนนี้แต้วอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ มารอต่อเครื่องนะคะ จะไปอเมริกาค่ะ ก็จะบอกว่าวันนี้เป็นการเดินทางที่ยาวนานที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มตั้งแต่เอ่อเชียงใหม่กรุงเทพนะคะ กรุงเทพดูไบ แล้วก็ดูไบ LA ค่ะ ก็ น่าจะเดินทางประมาณ สอง วันได้นะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิช่วงนี้นะคะ โควิด เงียบมาก ไม่มีคนนะคะ มีแต่พนักงาน ไม่มีคนเลยค่ะ โล่งมาก โอ้โห เงียบเหงา ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ดูไบแล้วนะคะ มารอต่อเครื่องไป LA ค่ะ ก็รออีกประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ สภาพตอนนี้คือไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยมาก ตาโบแล้ว อยู่บนเครื่องคือนอนไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นค่ะ เพราะว่าจากดูไบไป LA นะคะ ใช้เวลาประมาณอีก สิบหก ชั่วโมงค่ะ ก็ต้องสู้ค่ะ สาเหตุที่มาอ้อมโลกขนาดนี้นะคะ ก็คือเพราะคำว่าตั๋วฟรีพนักงานที่ยังเหลืออยู่เท่านั้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เหลือ เจ็ดชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาทีค่ะ จาก สิบหก ชั่วโมง กำลังจะข้าม North Pole แล้วค่ะ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ฮัลโหล แล้วตอนนี้ตาก็อยู่บ้านที่ LA เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงก็คือเหนื่อยมาก มึนงงเบลอไปหมดเลยนะคะ ก็วันนี้เช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่หนึ่ง ที่เห็นใส่หน้ากากอยู่นี้ก็คือโดนกักตัวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าไม่นานมานี้ค่ะ ทางรัฐ California นะคะ เขาออกกฎใหม่ว่าใครที่จะเดินทางเข้าประเทศนะคะ ต้อง เอ่อกรอกลงทะเบียนออนไลน์ก่อนนะคะ ว่าเราจะทำการ quarantine เป็น self quarantine สิบสี่ วันที่บ้านนะคะ ถ้าใครมาช่วงนี้แล้วไม่ได้กรอกก็อาจจะโดนปรับนะคะ ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ เริ่มกักตัว ก็ ใส่หน้ากากกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านกับแม่เนาะ แยกถ้วยช้อนจานชามทุกอย่าง แล้วก็ keep social distancing ค่ะ ก็เว้นระยะห่างกัน เนี่ยแหละค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ก็ยังไงถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะ ระหว่างที่เรากักตัวนะคะ เราก็จัดต้นคริสต์มาสไปด้วยค่ะ เพิ่งวันที่สิบกว่าๆนะคะ แต่ว่ารีบมากๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แต้วเองนะคะ วันนี้กักตัววันที่เจ็ดแล้วค่ะ แวะมาอัปเดตนิดนึงนะคะ ก็กักตัวที่นี่คือชิลมากค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ กินกินนอนนอนที่นี่ไม่มีการติดตามตัว ไม่มีการเช็ค ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือถ้าเราจะไม่กักก็ได้แหละ แต่ว่าเพื่อความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ความสบายใจของตัวเอง คุณแม่ แล้วก็คนรอบข้างที่ต้องไปเจอนะคะ ก็เลยต้องกักให้ครบ สิบสี่ วันค่ะ ชิลๆแป๊บเดียวเนาะ สิบสี่ วันเอง แล้วก็ช่วงนี้ LA ล็อกดาวน์ด้วยก็ stay home ค่ะ พยายามไม่ไปไหนดีกว่า นั่นแหละค่ะ แวะมาอัปเดต เดี๋ยวครบ สิบสี่ วันเดี๋ยวมาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ แต้วเองนะคะ ตอนนี้แต้วก็กักตัวครบ สิบสี่ วันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ออกจากบ้านได้แล้วค่ะ เย้ ค่ะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิ้นปีพอดีนะคะ ก็เลยจะแวะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะคะ support เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็ฝากติดตามช่องเล็กๆนี้ต่อไปด้วยนะคะ ถ้าเดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนในอเมริกามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ก็ Happy New Year นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ